เฮ้ย อืมหอมจัง อืมฮึ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ถึงพลังปะทะของเจ้าอ้วนจะรุนแรงแต่ขอบเขตการโจมตีค่อนข้างแคบเสี่ยวอ้าวคำนวณจุดนี้ได้แม่น
เฮ้ย โอ้ อืม ฮะไส้กรอกเห็ดพิษหมดเวลาแล้วเฮ้ย ฮะ โอ้โห
ที่แท้ก็เป็นร่างแยกกระจกเงาของเสี่ยวอ้าวยอดเยี่ยมใช้ร่างแยกกระจกเงาดึงความสนใจก่อนส่วนร่างแท้ก็รวบรวมพลังหอกราชาเงินครามจนครบ
ทักษะวิญญาณที่ห้าหอก ราชาเงินคราม
ยัก ทักษะวิญญาณที่ห้า ผลดาวตกพญาหงส์
เกิดอะไรขึ้น ดึกดื่นคนจะหลับจะนอน
ยังอีกเหรอ แต่ทั้งวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็เลียนแบบได้งั้นเหรอ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เสี่ยวซาน ขอนเฮาเทียนของเจ้าหนักชะมัดญาติเลยโอ้โอ้
แต่เสี่ยวอ้าว ตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งเป็นบ้าเลย อีกนิดนึงข้าเกือบสักเสียตรงนี้แล้วห้าปีนี้จะผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย
รอให้เจ้าเจอคนที่อยากปกป้องที่สุดก็จะรู้เอง เดี๋ยว
ฮะ
เออ ไม่เป็นไรแค่เสียพลังวิญญาณมากไปหน่อย
กระดูกวิญญาณของเจ้า มาจากสัตว์วิญญาณตัวเดียวกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ ใครได้กินไส้กรอกกระจกเงาภายในสามนาทีจะสามารถใช้พลังจากวิญญาจารย์ที่เตรียมเลือดไว้เจ็ดในสิบส่วน พอข้าสร้างร่างแยกกระจกเงาอานุภาพยังเพิ่มถึงแปดในสิบส่วน อืม โอ้
อ้าวซือค่ะ ตอนนี้ข้ามีข้อเสนอให้เจ้าเลือกถังซานเตรียมก่อตั้งสำนักชื่อว่าสำนักถัง แต่ข้าก็หวังว่าจะจะเข้าร่วมสำนักหอแก้วขอเพียงเจ้ากลับไปกับข้าข้าจะยอมรับเรื่องเจ้ากับหลงหลง